โคตรหล่อคนอะไรวะแม่ง หลงตัวเองชิบหายเลย <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมม่อนเดฟนะครับคนหล่อต้องม่อนเดฟเท่านั้นนะครับใช่หรือเปล่าอ่ะเฮ้ย วันนี้นะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอีกแล้วครับคลิปนี้ก็ผมจะมา แข่งกินมาม่าเผ็ดกับแฟนผมนะครับซึ่งเป็นมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะแต่ผมจะไม่แบบแข่งกินกันธรรมดาหรอกนะครับผมต้องมีกลโกงแฟนผมหน่อยซึ่งผมจะมาแกล้งด้วยท่านผู้ชมมันเป็นมาม่าที่แบบท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นนะที่มันเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกอะเคยเห็นกันปะเนี่ยไอ้ยี่ห้อเนี้ยที่มันเป็นเส้นดำๆอะน่าจะเคยเห็นนะ เป็นมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะผมจะมาแข่งกินกับแฟนผมแต่ มีแต่ด้วยครับ <laughs> มันจะเป็นแกล้งไงใช่ปะงงปะ มันมี2กระป๋องใช่ไหมอีกกระป๋องหนึ่งผมก็จะต้มให้แฟนผมกินแต่อีกกระป๋องหนึ่งผมก็จะต้มให้ผมแต่ผมจะไม่ใส่เส้นแล้วก็เครื่องไปผมจะเอาไอ้ซองเนี้ยเห็นปะไอ้ซองเนี้ยไอ้ต้มยำกุ้งน้ำข้นเนี่ยใส่ลงไปในกระป๋องของผมแต่ผมจะไม่ให้แฟนผมเห็นกระป๋องผมนะแต่กระป๋องแฟนผมผมจะแบบใส่เครื่องให้มันเต็มๆมาให้มันแบบเผ็ดร้อนแสบลิ้นเลยประมาณเนี้ยแต่มันเผ็ดจริงนะมาม่าเนี้ยผมเคยลองแดกครั้งหนึ่งโคตรเผ็ดบอกเลยครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าแฟนผมเมื่อแดกไปแล้วแบบเฮ้ยมันจะเกิดอาการยังไงนะครับแล้วมันจะสงสัยหรือเปล่าว่าเฮ้ยทำไมผมไม่รู้สึกเผ็ดอะไรเลยประมาณนั้นผมก็จะทำแบบเฉยๆสบายเลยประมาณนั้นเพราะผมแดกรสอันนี้ไงเอาใส่ไปในกระป๋องเนี่ยไอ้ต้มยำกุ้งอะ <laughs> มันชื่ออะไรวะ Spicy Chicken นะครับเป็นดูเหมือนเขาบอกว่าเป็นมาม่าเผ็ดของมาเลเซียนะครับเผ็ดที่สุดในโลกนะมาม่านะโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปต้มน้ำก่อนนะท่านผู้ชมแล้วเราค่อยเจอกันนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยคนละ1ไลค์เองคนไม่เกินใจปะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันถ้าอยากให้ผมทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะครับถ้าอยากให้ผมแกล้งแฟนอีกคอมเมนต์มาด้านล่างเดี๋ยวผมขอตัวไปต้มมาม่าแป๊บหนึ่ง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวแผนเราค่อยเริ่มได้โอเค let's go เฮ้ยสุ่มครั้งแรกได้เลยเหรอวะ เฮ้ย ผมได้ iPad Pro ท่านผู้ชมเฮ้ยจริงเหรอวะเนี่ยใครที่อยากได้ iPad Pro ในราคา10 บาทเหมือนผมนะครับก็ลองไปสุ่มที่เว็บ Medizone ดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับลองไปสุ่มกันดูอาจจะได้เหมือนผมก็ได้นะเว้ย ได้จริงนะครับผมสุ่มจากเว็บ Medizone นะโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ทำการต้มมาม่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูความแตกต่างนะครับอันนี้คือที่ผมจะเอาไปแกล้งแฟนนะไอ้มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะครับดู เดี๋ยวดูสีแป๊บหนึ่งนะ สีมันจะออกดำๆนะท่านผู้ชมเห็นปะสีมันจะออกดำๆนะครับเพราะคือมาม่าเผ็ดแต่อันนี้คือของผมนะครับท่านผู้ชมดู เห็นปะกล่องกระป๋องด้วยกันแต่ดูของผมดิ เห็นปะ เป็นมาม่า อะไรวะต้มยำน้ำข้นนะครับของผมแต่แบบเวลากินเส้นผมก็พยายามจะไม่ให้มันเห็นเส้นครับเพราะเส้นมันแตกต่างนะครับของแฟนผมที่ผมจะแก้มันสีดำนะท่านผู้ชมเห็นปะมันสีดำนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ เข้าไปตามแฟนผมออกมาแข่งกินกันเดี๋ยวผมต้องเอาของผมออกไว้ห่างๆก่อนเดี๋ยวมันเห็นนะ โอเคท่านผู้ชม มา เดี๋ยวเรามาแข่งกินมาม่าเผ็ดกันเป็นมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะเนี่ยเคยเห็นเปล่า เธอเคยเห็นเปล่าโคตรเผ็ดเลยนะบอกไว้ก่อนกินไปนี่อาจจะร้องได้นะ
ใช่มาม่าเผ็ดอยู่อินเดียปะ
อินเดียอะไรไม่ใช่ของมาเลเซีย
อ้าว
มั่วแล้วมึงอ่ะ มาใครจะทนเผ็ดไหวกว่าการกล้ากินเปล่า
โอ้โหแค่นี้กระจอกอ่ะมีอีกอ่ะ
อ้าว มาคน เดี๋ยวรู้เป็นไงโอ้โหดูลองดมกลิ่นดูดิเดี๋ยวรู้เลยว่ากลิ่นมันเป็นยังไงอ่ะโอ้โห เผ็ดมากๆท่านผู้ชมนะให้เส้นท่านผู้ชมดูดิโอ้โหเป็นไงท่านผู้ชมดูโอ้โหเส้นแม่งเบ้อเร่อเลยอ่ะ
น่ากิน
โอ้โห โหดำปึ๊ดเลยว่ะมาเอา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนได้ไหม
พร้อมยัง
นี่เธอ
อะไร
ได้ใส่อะไรลงมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ใส่เอาไม่ได้ใส่ก็เป็นมาม่าเผ็ดเลยมาอ่ะ
เธอได้วางยาเขาหรือเปล่า
ไม่เอากินเลย
เฮ้ยมากินก่อนได้ไง
เอากินก่อนเอา
เธอกินก่อนเขาไม่ได้หรอ
ไม่เธอก่อน เอาเด้โอ้โหดูครับคำแรกท่านผู้ชมดู
กินให้ดูก่อนดิ
ไม่เอา
เดี๋ยวเธอใส่ยาถ่ายลงไปก็ไง
ไม่ได้ใส่ มากินพร้อมกันเลยเธอกินให้กล้องดูด้วย มากินพร้อมกันเลยนะ โอ้โห โคตรเผ็ดเลยท่านผู้ชม
โอ้โหโคตรแซ่บอ่ะท่านผู้ชม
เป็นไงเป็นไง
มีน้ำไหม
เฮ้ยห้ามกินน้ำใครห้ามกินน้ำ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ใครกินน้ำแพ้นะบอกไว้ก่อนกระจอกเลยอ่ะใครกินน้ำอ่ะมาดิ
อ้าว มาบอกยิ่งฉุบกันถ้าใครแพ้ เอ้ยไม่ใช่สิถ้าเธอแพ้เขาอ่ะถ้าใครกินหมดก่อน
คำที่สองมา
จะต้องไปใส่กางเกงในแล้วก็วิ่งอ้อม
เงยเผ็ดจะดิเผ็ดจะดิน้ำตาเริ่มไหลแล้วเผ็ดเผ็ดเผ็ด
อ้อมนี่ เฮ้ยมันเผ็ดนะเว้ยทุกคน
กระจอกเอามาคำที่สอง
ไม่ใช่เล่นนะเว้ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะเว้ย
คำที่สองมากินพร้อมกันดิเขายังไม่เห็นเผ็ดเลยเนี่ยกระจอกว่ะเธอ มาดิ
ให้มันเผ็ดมาที่หลังวะ
บอกแล้วเฮ้ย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 ยอมแพ้เหรออะไรอ่ะ
บ้าบอบ้าบอ
เอาต่อดิกินต่อดิ กินต่อดิ
เดี๋ยวเรามาเป่ายิงฉุบกันว่าใครกินเผ็ดก่อนคนนั้นต้อง
ไม่มาคำที่สองเลย ดูหูยเส้น วิเขาก็เริ่มมาแล้วว่ะ เริ่มเผ็ดเหมือนกัน
เดี๋ยว
เฮ้ยว่ะ เริ่มเผ็ดแล้วอุ้ยเผ็ด เผ็ดมากเลยท่านผู้ชมเผ็ดอ่ะ เผ็ด เริ่มจะไม่ไหวแล้วอ่ะเผ็ดเผ็ดชิบหายเลย เหงื่อเริ่มตกแล้วตอนนี้เรื่อง เหงื่อไหลใครย้อยเลยท่านผู้ชมโอ้โห
เฮ้ยอยากจะบอกว่าเต้ยเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้นะเว้ยกินเผ็ดเยอะไม่ได้เว้ย
ไหนเอาให้กล้องดูหน้าเผ็ดตรงไหนหน้ายังปกติอยู่เลยเนี่ยเห็นปะเห็นปะ กระจอกอะเธอโอ้แค่นี้ทำเป็นร้อง
ยังไม่ได้ร้องเลยหรอก
เอามาเอาต่อไปดิกล้าเปล่า ยอมแพ้ยังถ้ายอมแพ้
ตังช่วยแม่ด้วยลูก
ยอมแพ้ยัง
ตังช่วยแม่ด้วย
กินต่อเร็ว โอ้เผ็ดแล้วครับเริ่มเผ็ดแล้วเป็นไงผมก็โคตรเผ็ดเลยว่ะท่านผู้ชม อือหือ
มีน้ำไหมคะ
เฮ้ยยอมแพ้เหรอ
บ้าบอ
ไหนอ่ะ มันเผ็ดตรงไหนวะเขาจะดูให้ดู กระจอกมากแล้วบอกเผ็ดท่านผู้ชมผมไม่เห็นเผ็ดเลยโอ้ ผมแบบชิวๆอะครับ นี่ไง
แสบท้องอ่ะ
อ่ะไม่เท่าไหร่นี่หว่า จิ๊บจิ๊บอะ จากว่าเสร็จเลยไหมอะผมเฉยๆไปเลย ก็อร่อยอยู่นะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอก ผมว่าเอ้า กองมันตกกองมันจะตกแล้ว ท่านผู้ชมดูอ่ะ ไม่ค่อยไม่เท่าไหร่กระจอกมากนะ เห็นปะ
อยากยังสวย
นะ
มึงแกล้งกู
น้ำเอา
กินให้หมดเลย เพื่อเป็นการไถ่โทษ
โดนเขาแกล้งกันเถอะ
ต้องกินให้หมด
โอ้ยกินละ
ไม่ได้
แล้วเจอคลิปหน้า